กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันอีกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Maple อีกแล้วเนาะสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการหาเพชรแดงนะครับต่อวันเราจะหาได้จากจุดไหนบ้าง ซึ่งหลายๆคนนะครับก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยพี่หาเพชรแดงจากจุดไหนบ้างนะครับแล้วก็จะมีจุดไหนที่เราพลาดไปบ้างหรือเปล่าที่พี่รู้พี่ช่วยทำคลิปหน่อย วันนี้เราก็เลยจะมาบอกจุดเลยทั้งหมดนะว่าต่อวันเนี่ยมันจะได้เพชรยังไงบ้างนะครับในจุดแรกกันเลยนะคุณผู้ชมจุดแรกเนี่ยก็จะมาจากศูนย์โบนัสนะฮะเราต้องแชร์ทุกๆวันเนี่ยแชร์วันหนึ่งอยู่ที่300เพชรนะครับดังนั้นจุดนี้คือจุดที่1ที่คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้แชร์กันก็ได้เนาะดังนั้นเนี่ยดูเลยนะฮะอันนี้จุดที่1ส่วนจุดที่2นะครับที่เราจะได้รับแบบชัวร์ๆเลยเนี่ยก็จะเป็น quest รายวันนั่นเองนะครับสำหรับจุดนี้เนี่ยเมื่อเราทำแต้มครบนะฮะในจุดนี้จุดแรกจะได้อยู่ที่150 ใช่ไหมจุดที่2ก็อยู่ที่300นะครับรวมๆกันแล้วก็อยู่ที่450นะฮะต่อวันแต่ยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับในการทำ quest ประจำวันสำเร็จเนี่ยเราจะได้รับเพชรอีกทีละ30 30นะครับทางจุดนี้ก็จะได้รับเพชรอยู่ที่ประมาณ300กว่าๆนะคุณผู้ชมรวมๆกันแล้วคือ300กว่าๆดังนั้นแค่จุด quest ตรงนี้จุดเดียวนะต่อวันนะเราได้เพชรแดงอยู่ที่ประมาณเกือบพันเลยนะคุณผู้ชมแค่จุดเดียวเนี่ยนะเนี่ยคือจุดที่2ที่ผมจะบอกคุณผู้ชมเลยและจุดที่3นะครับที่เราจะได้รับเพชรเนี่ยก็มาจาก arena นะคุณผู้ชมต่อวันที่เราจะได้รับเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับความสามารถที่เรานะทำได้นะซึ่งเมื่อติดอันดับสูงๆก็จะได้รับเพชรต่อวันเนี่ยที่เยอะขึ้นมากๆนะฮะแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นเพชรรายวันที่เราจะได้รับอยู่ดีอย่างวันนี้เนี่ยผมจะได้รับจากส่วนนี้นะฮะ300เลยคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมมีความสามารถขึ้นไปเป็นอันดับ1ได้เนี่ยมันก็จะได้รับเพชรอยู่ที่ 1,000 เพชรต่อวันเลยนะฮะดังนั้นถือว่าเยอะมากๆและในจุดที่3นะครับที่เราจะได้รับเพชรต่อวันเลยเนี่ยก็จะมาจากข้ามประตูผ่านห้วงลึกนะก็คือประตูห้วงลึกเนี่ยมันจะได้ในส่วนของเพชรต่อวันนะฮะ150ตรงจุดนี้เนี่ยจะได้น้อยนิดนึงนะครับตำแหน่งที่4ส่วนตำแหน่งที่5ก็จะมาจากการท้าทายมังกรนะฮะน้ำแข็งนะซึ่งในส่วนนี้จะได้ครั้งหนึ่งอยู่ที่100กว่านะฮะซึ่งวันหนึ่งเราสามารถลงได้ทั้งหมด5ครั้ง5ครั้งนั้นนะครับ2ครั้งมาจาก reset ประจำวันเราได้แน่นอน2ครั้งใช้กุญแจนะครับหรือดูโฆษณาหากุญแจได้อีก2ครั้งเป็น4ครั้งและอีก1ครั้งนะฮะก็จะมาจากที่เราทำ quest ประจำวันสำเร็จจะแจกกุญแจตัวนี้1ดอกนะครับเราก็จะสามารถลงได้วันละ5ครั้งตกแล้วที่เราจะได้รับเพชรในส่วนนี้เนี่ยจะอยู่ที่5ครั้งครั้งละ100กว่าก็ตกที่ประมาณ 600-700 เพชรเลยนะฮะต่อวันเกือบพันจริงๆเนาะส่วนหอคอยลำดับนะฮะแต่ว่ามันได้ไม่เยอะนะคุณผู้ชมเท่าที่ผมจำได้มันได้ไม่เยอะแต่มันได้เพชรเนาะในส่วนนี้อันอื่นที่มีมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้นะฮะแต่ว่าอันนี้มันได้แต่ว่ามันได้เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ผมรู้ว่ามันได้เนาะแล้วตำแหน่งที่6นะครับที่เราจะได้รับก็คือมาจากการท้าทายบอสพิชิตอสูรยักษ์ลาวาในกิลนั่นเองนะฮะสำหรับการตี1รอบเนี่ยจะอยู่ที่ 150 เพชรนะซึ่งผมตีแล้วเนี่ยมันได้ครั้งละ 150 เพชรต่อวันเราจะตีได้อยู่ที่ประมาณ 3 ครั้งก็ตกรวมอยู่ที่ประมาณ 450 เพชรนะฮะในจุดนี้วันหนึ่งหลายพันอยู่นะคุณผู้ชมพอมานั่งนับรวมๆแล้วเนี่ยจุดนี้นะฮะได้อีก 450 เพชรละต่อวัน แล้วจะเอาแบบอื่นด้วยนะครับอย่างเช่นกิจกรรมที่มันเป็นกิจกรรมกิลแบบนี้นะครับในส่วนนี้นะครับผมก็บอกเลยว่าได้เพชรที่ค่อนข้างเยอะมากแต่ว่ามันจะเป็นรายวันไหมผมไม่แน่ใจแต่เท่าที่รู้ว่าเมื่อมัน reset เสร็จแล้วมาเจอกันเนี่ยมันจะมีการตีกันแทบจะทุกวันเลยนะฮะ3วันติดต่อเลยนะตอนที่มันมาเนี่ยคุณผู้ชมแบบว่ากิจกรรมมาเริ่มเลยอะเนาะมันจะมีทุกวันเลยแล้วผมก็ได้เนี่ยในจุดนี้นะครับวันหนึ่งถ้าเราเป็นฝ่ายแพ้นะจะได้อยู่ที่ 1,000 แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายชนะในวันนั้นเราจะได้อยู่ที่ 1,800 นะฮะถือว่าเยอะมากๆคือเกมนี้นะบอกตรงๆว่าเพชรเนี่ยค่อนข้างหาได้เยอะต่อวันมากๆแต่ก็ใช้เยอะเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมเนี่ยคือจุดทั้งหมดแล้วนะครับที่เราจะหาได้ผมไม่นับรวมในพวกอีเวนต์อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งอีเวนต์มันหาได้เยอะคุณผู้ชมเข้าใจไหมว่ามันมีโอกาสที่จะได้เพชรโคตรเยอะเลยนะครับแจกเยอะมากเกมนี้อย่างเช่นเมื่อเราทำภารกิจไปถึงๆนะฮะมันก็จะได้รับในส่วนของเพชรเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เลยดังนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เอามายกตัวอย่างให้คุณผู้ชมผมเอาแค่เฉพาะรายวันที่เราจะหาได้แค่นั้นนะครับในส่วนอื่นเนี่ยผมขอไม่พูดถึงแล้วกันเนาะล็อกอิน7วันอย่างเงี้ยมันก็มีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นผมก็ไม่นับเช่นเดียวกันจะเน้นแบบว่าทุกวันหาได้แน่นอนนะครับจากจุดนั้นจุดที่มันจะหาได้เป็นจุดสุดท้ายที่ผมคิดว่าจุดสุดท้ายเลยนะครับถ้ามันมีจุดไหนอีกเนี่ยช่วยบอกผมนะต่อวันนะครับเอาที่เป็นแบบต่อวันนะต่อวันจุดสุดท้ายที่มันจะรับได้เลยก็คือทางจุดนี้จุดนี้เนี่ยผมออนไลน์นะครับต่อวันหนึ่งเนี่ยผมคาดว่าน่าจะได้วันหนึ่งเกือบเป็นพันหรือว่าอาจจะเป็นพันเลยก็ได้เพราะว่าผมเคยได้จากจุดนี้นะแบบว่าผลกำไร2ชั่วโมงมันก็มีอัตราการ drop ที่ไม่เหมือนกันด้วยละมั้งผลกำไร2ชั่วโมงเนี่ยผมเคยกดแล้วมันอยู่ที่100ถึง200อ่ะเนาะคือกดได้วันละ3ครั้งก็เล่นมาแล้วนะฮะ300แบบนั้นนะโอ้โหสุดจัดจริงๆแต่ยังไม่รวมกับตอนที่เราออนไลน์ต่อวันด้วยนะฮะซึ่งออนไลน์ต่อวันเนี่ยผมว่าน่าจะรวมๆแล้วเป็นพันเช่นเดียวกันเนาะก็นั่นแหละนะฮะคือแหล่งสุดท้ายแล้วที่เราจะหาได้ผมไม่นับรวมพวกอัพนี่พวกนี้พวกคาร์ดผจญภัยก็ไม่นับนะเพราะว่ามันหลังๆมามันเริ่มยากมันไม่ใช่ต่อวันด้วยนะครับผมเน้นเฉพาะต่อวันเนาะสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยที่อยากรู้ว่าต่อวันเราจะพลาดในจุดๆนั้นไปเราก็ต้องไปเน้นไว้นะครับว่าเฮ้ยต่อวันมันจะต้องมารับเพชรที่จุดนี้อะไรประมาณนี้ซะมากกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรแล้วหวังว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็นแนวทางสำหรับคนที่จะพลาดในการรับเพชรในจุดนั้นๆไปได้นะครับแบบว่าเราจะได้ไม่พลาดในการรับเพชรฟรีๆต่อวันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ